ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ถือเงินสดหลายทุกคนครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิคครับพี่น้องมือนี้เข้ามา เคลียร์เงินนะครับผม ค่าตัวให้นักแสดงแต่ละคนครับพี่น้องพอดีได้เงินสดมาหลายเงินสดมาหลายก็เลยเออบ่อยากถือเงินสดหลายอันเพิ่นนอนบ่โซเฟอร์ด้วยเพิ่นก็บ่ดาวน์โหลดให้เฮาแน่ ทีมงานโตเกียวมิวสิคตาเหลี่ยมมองๆกำลังอ่ารอรับต่างค่าตัวอยู่นะครับศิลปินเอาศิลปินก่อนเนาะ
โบนัสบ่ครับ
บอนี่ ให้ยืมล่วงหน้า
อ๋อ
สิมาโบนัสอีหยังสูตรตลอดเพลงยังบ่ถึงอยู่
เอามาเท่าก็มุดเอามาไอ้กล้องน่ะ
มากล้องมาเร็ว
เสียงมันอะไรเนี่ย
บ่แม่มันพออยู่
โอเมียน อันเท่าไหร่ก็เรียก
สี่ห้าค่ะ พี่กล้องสามงานใช่ไหม
บ่เอาหลายดอกครับเอาทำเฮ็ดนั่นน่ะ
อันนี้พระรหัสเดือนหนึ่งเด้ออันนี้เพิ่งจะบ้านครบบ้านครบ
เรื่องบาทนี่ อันนี้บาท
สามงาน
สามงาน
ระยองสกลแล้วก็อุดร
อ่า
เอา
ใช่ไหมนะ
คุณจัง
ถือบ่ ถือบ่
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
แล้ว
น้ำมือดี
เอาจำได้กับจำนั่นนะ
จัง
คือดีอยู่ที่ไหนนักร้องค่ายนี่ไหม
ชินจังเลย
ชินจังไม่อยู่ใช่ไหม
แล้วก็เจนนี่ค่ะ
เจนนี่มาค่ะ
พี่เจนนี่
เจนนี่ค่ะ
ที่จังบริจาคเขา
พี่โบ๊ทไปดับ ลุงหนึ่งคนเดียว เท่ากันบ่
สามงานเหมือนกันใช่ไหมคะพี่เจน
อันนี้สองพันนะคะ สามพันนะคะ
ค่ะ
สามพัน บ้านเบิดบ้านเบิดบ้านเบิด
ยายยายมันยังไม่ทันหมดเลยนั่นน่ะนะ
อันนี้ค่าอะไรอ่ะ
ค่ารักเอง
รักเอง
ตัวค่ะ
นี่ครับ
เกิดอยู่บ่บอส
ที่เกิดจากงาน
สอง
สามจ้า
สาม
สามงานมีระยองระยอง
บอก
แล้วก็วันนี้บอกเอา
แล้วบอก
ขอโทษขอโทษ
เอาขึ้นในยู
มีแล้วค่ะ
ล่วงหนาสามแสน
ให้เราหนึ่งถามว่าครบไหมถ้าออกจากนี้แล้วคือไม่ให้แล้วนะออกจากออกจากไม่ให้แล้วนะ
สแตม
แต่มา
รับอีกรอบนึง
วันนี้ได้ข่าวว่าบอสจะเลี้ยงตีน้อยใช่ไหมเพราะที่ขอนแก่นเขาเปิดใหม่ใช่ไหม
ถ้าเธอได้เขาคิ้วใจเดี๋ยวฉันไหนเธอกินเลย นี่ดี
แล้วเขาเยอะเหรอ
ถ้าเธอเข้าได้ฉันฉันจะขอร้องฉันขอร้องให้เธอไปกินเลย แปดร้อยคิวอยู่นี่นะ
มา
มันของไปมันขอนแก่นซีแกมมาลูกใคร
ค่ะ
กี่งาน
พี่แก้มเหรอแก้มสองงานไหมลูกเมื่อเช้ากับตอนเย็นเนาะ สองงานแล้วแล้ว ดีโอก็เท่ากัน
อันนี้สองงาน สองพึ่งพึ่งสองสองงาน
สองงาน
นับก่อน นั่งดี
ดีโอก็เหมือนกัน
ดีโออยู่ไหนลูกดีโอ
จ้า
เพลงใหม่เพราะเพราะอันนี้กี่งาน
สองงานเหมือนกันค่ะ เซตเด็กน้อยสองงานเหมือนกัน
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านโน่น นี่ค่ะ เอาไปเลย
เท่าไหร่นะ สี่สิบห้าบาท
สาม
คุณคุณน้ำหนักสี่สิบห้า
เอาเด็กหน่อยสองคนแหมก็เอาออกมาที่หลัง
อ๋อ
พี่บอลเป็นของ
สามสิบสามสิบสามพัน นับก่อนลูก สองงาน
แดนเซอร์ไหม
แดนเซอร์มาเลยครับเขาเอาใครคนแรกเอาน้อง พี่พิษมาพี่พิษมา จะงานเนี่ย เฮ้ยวันนี้เขาโดบเนาะ
อันนี้เหรอลองนับดูพอดีพอดี สามงาน
สามงาน
ทุกคนสามงานเหมือนกันหมดเนาะ
เอาสามงานนับดูก่อนครับ
ก็เลยเกิด
ห้ามขาดนะไอ้ห้ามเกินขาดได้
ขาดได้แต่ กลายเป็นแบงค์หมื่น
อันนี้สิบห้า อันนี้สิบห้าแล้วใช่ไหม
มันฝากบ่ได้มันสแกนหน้าบ่ผ่าน
เบอร์ไว้ให้ยัง มาไล่เป็นเงินแสนไปใส่เบอร์มาไล่นั่น
อยู่กับพ่อ
คือบอกว่าใส่น้ำ
อันนี้
ไว้เบิกดิอันนี้กี่งาน
สามงานเหมือนกันนี่ก็สามงาน
ไม่เกี่ยวอันนี้เนาะ
ไม่เกี่ยว
โอ้ยคือแรงแท้
สามงานมาครับน้องบอลนะครับพี่พี่พี่เหรอ
นับบนเนโดทำมัน
นับแน่ใหญ่มันเกินเด้อ
จังไหน แฮมซียูทั้ง ของใครอีกคะ ใครยังไม่ได้อีกมาเดินมาเด้อ
เอาชอบกระจายมากแต่ว่าเอา
ยี่สิบ
โอ้ยแกมันจะค่ะ เลยถ่ายคลิปเลยค่ะ
เอาออกใบหนึ่ง
ยี่สิบหกเป็น
กับสิบเก้าไงก็ครบแล้ว
ได้ทิปมือละสามหมื่นถึงจะเอามา
ยี่สิบหกบวกสิบเก้าเท่าไหร่
ตอบไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ตอบไม่ได้ไม่ได้เงิน
สามสิบห้า สามสิบห้า
ที่ผมบอกสิบเก้านับใหม่อีกรอบนึง
ยี่สิบหกบวกสิบเก้า สี่สิบห้า เอานับก่อน
น้องจะเอาสามสิบห้าหรือเปล่า
สี่สิบห้า
อันไหนหลายอยู่นี่นับเพื่อนเลย แล้วใครอีกนี่มาสิอุ้ย พอไหมนี่ ไม่พอนะนี่
จบเหรอ
ไม่พอก็กลับ
ห้า เอาเอาเข้าวัง ครบไหมนับก่อนนั่งก่อนนับก่อน ขาดไหม น่าเห็นบอก ก็บอกว่าออกไปแล้วนี่คือพระเจ้าอีกเรื่องหนึ่ง ขาดจริงไหม
ขาดจริงครับขอบคุณครับ
ขาดได้ห้ามคืนยังไง
ตาให้เบิ่งน้ำ อันนี้กะสี
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามบาท
ฮะ
สามบาทไม่สิบ
เอาไปอีกสิบเด้อล่ะ
นี่บอกสิบ
บออันนั้นพอดี ต้องนับเบิ่ง
เพิ่งนะนั่งลงก่อน อันนี้เอาอยู่ค่าตัวหน่อยทำไมเบล
ให้เอานะครับผม อ่าเป็นทุนการศึกษานะครับ
เอาอีกสิบ อันนี้สามห้า สาม สามงาน สี่สิบห้า โอเคครบ ครบถ้วน
อุ้ยเสื้อโตเกียว
เหลือใคร
แล้วคุณครูชินจังคนเดียวค่ะ
อ๋อโอเคเนาะ
โอเค
จบแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะแต่ละคน
วิ ทำไงดี
เงินบอลจะทำนี่แหละครับเซเว่น
ทำไงดี เอา
หมดแล
ให้ติ๊บ้
ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม
ของ ของน้องคอปเตอร์ก็คือฝากไว้กับบอส
คอปเตอร์ฝากไว้เพราะว่ามาไล่หลายแล้ว เธอละหกเจ็ดหมื่น อันนี้เอาไว้ฝากเวลาฉุกเฉินเวลาลำบากลำบนมาเอาไปใส่เพราะว่าบรัวามีสติบอทั้งผุนแต่ว่าทั้งผิดที่รักษาคลิปไว้ให้พี่น้อง นะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ทุกบาททุกสตางค์ของเราเหลือแค่นี้แต่ละวันนี้เห็นไหมใครบอกว่าเราเหลือเยอะเหลือแค่นี้เข้าใจมาแล้วเหลือแค่นี้ บาย